สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว ตัวนี้กันนะคะ เป็นเสื้อกันหิมะค่ะ อันนี้จะมีทั้งของชายหญิงนะคะ อันนี้ของผู้หญิง สีแบบเด็ดๆทั้งนั้น นี่สีดำ นี่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูของผู้ชายก่อนค่ะ ตามมาตามมา นี่ของผู้ชายนะคะ ผู้ชายจะมีหลายแบบ นี่ค่ะ ก็จะมีแบบเรียบๆแบบนี้ ขายดี เนี่ยค่ะ ไปค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กัน ของผู้หญิงดีกว่าเนาะ นี่ค่ะ สีนี้สียอดฮิตเลยนะคะ เดี๋ยวขอวางกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ มันสองชั้นยังไงหรอ ดู นี่ มาดูภายนอกกันก่อนเนาะ เห็นเปล่า โอเค ภายนอกก็ เนื้อผ้านะคะ จะกันน้ำค่ะ แทบจะไม่ต่างกับ North Face เลยนะคะ ของผู้หญิงจะเป็นเว้านิดนึงค่ะ ช่วงเอว ด้านหลังตรงนี้ ก็จะมีลายลูกเล่นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวขอไม้แขวนเสื้อออกก่อน ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะมีหมวก มีฮูดนะคะ ถอดออกได้เลยค่ะ ถ้าเราไม่ได้ใช้ มีที่ยึด นี่เนาะ มาดูข้างในกันดีกว่า แต่ข้างนอกนะคะ ข้างนอกก็จะมีซิป ใส่ของได้ มีหลายช่องค่ะ แต่ละอันก็จะลึกๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ลึกมาถึงนี่ นี่ค่ะ ถ้าเกิดเปิดข้างในดู ข้างในจะเป็นผ้าวู ซึ่งเป็นสองชั้นนะคะ นี่แยกออกกันได้ นี่เนาะ ตรงนี้ถ้าเกิดเราใส่แบบสองชั้นอย่างเงี้ยเนาะ เราก็สามารถเก็บของได้ ซ่อนไว้ข้างในได้ มีซิปให้อย่างนี้ และที่เด็ดกว่านั้นก็คือว่า นี่ มันถอดออกเป็นสองชั้นได้ เผื่อแบบวันไหนเราแบบ เอ้ย ไม่หนาวมาก หรือวันไหนที่เราแบบอยากใส่รองจอนหนาๆข้างใน เราไม่อยากใส่ตัวนี้ละ เราอยากใส่กันลมขึ้นเขา อย่างเดียวนี้ก็ได้ค่ะ คุ้มมากๆเลย 2,390 บาทเท่านั้น ตัวนี้ นี่นะคะ แล้วก็มาปลดข้างบนนี้ เอาออกจากกัน แล้วก็ ล้วงไปที่แขนนะคะ มันก็จะมี ก็ปลดออก ทั้งสองด้านเลยค่ะ นี่ออกมาแล้ว ดูตัวนี้กันก่อนเนาะ แล้วก็กลับข้างออกมาถ้าเราจะใส่ตัวแค่ตัวเดียว นี่ค่ะ นี่นะคะ ผ้าขนสัตว์ค่ะ กันหนาวได้เยอะเลย จะมีกระเป๋า สองด้าน นี่ก็รูดซิปขึ้นตามปกติ นี่เนาะ ตัวที่หนึ่ง ตัวด้านในนะคะ โอเค ตัวนี้เนาะ ไว้ก่อน มาดูตัวกัน น้ำ กันลมนะคะ ตัวนี้ จริงใช้ในเมืองไทยก็ได้นะคะเนี้ย ใช้แบบว่าขึ้นเขาหรือแบบวันไหนฝนตก ไม่ชอบใส่เสื้อกันฝน ไม่ได้พกร่ม ตัวนี้ก็กันน้ำได้อะค่ะ นี่เนาะ อย่างที่บอกมันจะมีซิป 1 2 3 แล้วแต่ละอันเนี่ยลึกมาก แล้วนี่ข้างใน นี่ข้างใน เนื้อผ้านะคะ ดู จะหนา ตรงนี้ก็จะมีรูดไว้แบบว่าให้มันแบบกันลมเข้าอย่างเงี้ย รูดได้ ด้านเต็มๆค่ะ ส่วนหมวกนี่เลยค่ะ เอาออกได้ ถ้าเราแบบเฮ้ยไม่ชอบแล้วอ่ะ ไม่อยากใส่หมวก ไม่อยากมีฮู้ด ก็เอาออกมาได้เนาะ นี่ค่ะ ก็จะมีที่รูดแบบว่าให้มันกระชับขึ้น นี่เลย ด้านหลังนะคะ สวยค่ะ เขาดีไซน์ออกมาตัวเอง นี่ค่ะ เดี๋ยววิธีการใส่เนาะ ก็ใส่กลับเข้าไปคืน รูดซิปกลับเข้าไปเหมือนเดิม เราก็ลองใส่ให้ดูเนาะ อ๋อลืมบอกตรงแขนนะคะ ตรงแขนนี้ก็แบบว่ามาแบบว่านี้ได้ ก็ให้มันกระชับมากขึ้น อันนี้ก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรมากเลย มีหมวกนะคะ เราสามารถแขวนไว้ตรงนี้ เห็นปะ เอามาติดกับตรงนี้ได้ เวลา เราจะใส่ก็กันฝนละ แดด โอ้ยใส่แป๊บเดียวร้อนเลยอะ นี่ จะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ งั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ